หน่อย เมลานี่สิบอกหุงมาฝากพี่น้อง เมลานี่มาไปปารีสหาพี่สาว ได้หยังแน่สิบอกหุงมาฝากแม่เอ้ยได้บอกหุงได้หยังแน่ใส่เบิ้งนะลูกได้หยังแน่ มีหยังแน่
Euh,
ใส่เบิ้ง
alors, bon, déjà, j'ai pris ton bubble tea, j'avais pas.
เออได้เห็นชาไข่มุกมาให้แม่พร้อม
Euh,
โอ้พี่น้อง
ton euh,
ได้พักมาให้แม่
coriandre long, là.
<laughs> โอ้ได้พักกันว่านี่มันเป็นหยังซีฟีโกได้ลูกนี่ เว้ย
Bon, euh,
ตู้เย็นลวกตู้เย็นพี่สาว
concombre amer,
ว้ายได้หมากมาละไงแม่นหมากมาละไงกงกมาแม่ <laughs> หมากมาละไง
haricots longs,
เออได้บักทั่วมาฝากแม่ โอ้ยสองแพ็ค
ta papaye.
โว้บักฮุ้งแม็กซี่ลูก
Ah, elle est un peu abîmée là.
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกบื้อหน่วยบักไง แม็ก ซี่ลูกขอบคุณค่ะ
Et tes trucs.
โอ้ได้ผงชูรส <laughs> ได้ผงชูรสมาฝากแม่ แม่บอกว่าผงชูรสแม่เบิดได้บักทั่วแม็กซี่ลูก โอ้ยหนักบอสิลูกใช่ดิ
Ça.
พ่อโกพาพายอ่ะ
Elle est grosse?
<laughs> โกพาพายอ่ะ แม็กซี่ลูก
J'ai fini sur le toit, je t'embêterai plus. J'ai tout repeint aussi.
<laughs>
J'ai changé toute la planche. C'est tout neuf maintenant.
แม็กซี่ลูก ชาไข่มุกพนักพี่น้องเอามาจากปารีสแบกมาจากปารีสเลยนี่ อันนี้ของไผ่ของของแม่ลานี่แต่นี่ลูก
Euh, ouais, je le.
อันนี้อันนี้ของแม่ของแม่โกโก้
Ouais.
โอ้โกโก้อันนั่นบ่นี่ อันเอกาเตบ่นี่ลูกไว้
Oui.
ได้ชาไข่มุก
Toujours au même endroit le bubble tea?
Je le prends toujours au même endroit, il est à quatre euros cinquante.
มีเลยไม่เยอะ
Ouais, il est bon.
เออสี่ยูโรห้าสิบแก้วหนึ่ง อันนี้โกโก้
Banane coco.
อืม
Moi, c'est mangue, euh, mangue, passion, framboise.
โอ้ menthe passion framboise ไว้ นะพี่น้อง และนี่สิมาฝากลูกสาวหลาสิมาฝาก อันนี้คือสิใส่ตู้เย็นไว้นี่เนาะมันมันมันคือลวกตู้เย็น ไปไปกินกับลาบปลาดุกไว้มันมาว่ากูไปลูก
Mhm.
อืม นะสิลูก โอ้กองกอมเบอร์แม่ อันนี้ต้องกินกับกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยแซ่บนะ แต่เบิ่งหน่วยบักใหญ่เต เออหมากมะละใหญ่พี่น้อง กินได้ดอก อืม หมากมะละใหญ่ พ่อกองกอมเบอร์แม่
Mmh. Mmh, très bien.
อ่านะ อุ้ย c'est frigo ลูก ตู้เย็น
Ah.
Ouais, parce que euh, il est au bout le frigo.
Ah, d'accord.
Ouais, c'est le frigo qui fait ça.
Voilà, je mange ce soir.
Ouais. Haricots verts.
Mmh.
เชออง
Géant, c'est ça? Euh, je sais pas, j'ai pris. Euh...
Merci ลูก นี่แหละพี่น้องได้ของฝากจากเมลานี เมลานีซื้อมาฝากแม่
<laughs>
อืม
J'ai un petit et un gros.
โอ้แม่นนี่หัวล้านบ่ข่อย
Ah, tu m'as dit prends un.
Made in France อืม Merci ลูกให้อันนี้แบ่งให้นะตอนพร้อมไหม อืม ได้ผงชูรสได้บ่หุ่งพี่น้องลูกสาวซื้อมาฝากขอบคุณกับร่างใจของพี่น้องมาส้มมาแย่งน้ำกันเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขผู้สุขคนเนาะได้ของดีเราสิไปตำมื้อนี้อ้าหน่วยนี่สองโลบ่เดือกิโลอำเภอไผ่อะ หืมพ่อ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ